เราส่งตัวแทนขึ้นไปปีนสะเดา
เฮ้ยสะเดาจริง
สะเดาฝรั่ง
สุดยอด นี่สะเดา
โยนมาเลยโยนมาเลยจะเก็บ
เราจะให้กำลังใจกันอยู่ข้างล่าง เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ สะเดาฝรั่ง เรานี่คนถ่ายคลิปไม่เก็บ เฮ้ย
ใบมันใหญ่กว่าบ้านเราเนาะ
อืม
บ้านเราใบเล็ก
โยนอะไรลงมาน่ะ
ขวดน้ำมัน
ขวดน้
ยาใส่ไว้เห็นหยังน่ะ ถ่ายยังเนี่ย
ำถ่ายหมดแล้ว โอ้หัว
โดนหัวไม่โดนไม่เจ็บหัว
ไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมครับ สะเดา
นู่นน่ะ บนยอดอ่ะ ดอกใหญ่ ข้างล่างมันมีแต่ใบ ระวังนะน้ำหนักพี่เยอะ
อันนี้เราเอาทิ้งไหมเนี่ย
มันเริ่ม
เอาทิ้งเอาใบทิ้ง
เฮ้ยดิว
ฮะ
หาไม้ยาวๆมาอันหนึ่งเกี่ยวมันอะ
เออเกี่ยว
โอ้ถ้าเกี่ยวถ้างั้นเดี๋ยวพี่ลงมาเดี๋ยวผมปีนเองไปเล็ก ๆ เอง
เพราะพี่ตัวใหญ่
น้ำหนักพี่เยอะ
ถ้าเลือกหาไม้เดี๋ยวผมปีนเอง
มาโยนมาเลย
โอ้ยได้เยอะอยู่นะ ถ้าได้ต้นนี้เนี่ย
ดิว
พอกินหลายวันเลย
นอกจากสะเดาที่มันแล้ว รู้ป่ะอะไรที่มัน
ฮะ
คนเก็บ
เฮ้ย
YouTube YouTube
คารมคมคาย เอาค้าง พี่ มันค้าง
แป๊บแป๊บแป๊บ
เอาไม่มันแล้วเนี่ย มันค้าง พี่ก้อยไปไหนไปหาหน่อไม้ฝรั่งถึงไหน
พี่มิ้น
เออพี่มิ้น
อยู่ข้างนอกพี่มิ้น
นี่เป็นคนความสามารถในการจำชื่อต่
ลมลมแรงเด้อ
ขึ้นดีๆเด้อลงดีๆเด้อ
ำเราเอาแค่พอกินก่อนบอ
เยอะยังเยอะยัง
ฮะ
ยังเลยเนี่ย มันได้นิดเดียวเองพอแกะออกมาแล้วอ่ะ
เอาเหรอไหน
มันเริ่มยาก
อ๋อนี่
เนี่ย
เหลือนิดเดียว
นิดเดียว
ไม่ไอ้ข้างล่างมันดอกมันไม่ค่อยติดไง ข้างบนอ่ะ มองดูแล้วช่อใหญ่ ข้างล่างช่อมันจะ ช่อนิดเดียว
ดิวดิวขอกล้องหน่อย
ว่าอย่าง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ นี่เป็น EP แรกของเรานะครับ เก็บสะเดาจอร์เจียครับ โอเค ต่อ
อันนี้มันไม่ได้มีแต่สะเดานะครับ มันมีแคฝรั่งด้วย
ใช่แค่ก่อน
ความจริงคือเราจะมาเด็ดแคฝรั่ง
อันนี้แคใช่ป่ะแต่มีห่วงใย
จะมาเจอสะเดาเฉยเลย
โอ้ อันนี้เอามา
ที่แก่ตรงนั้นน่ะมันยังไม่ตกลงมาน่ะ
นี่
นั่นน่ะ
แคฝรั่ง
เนี่ยมันยังค้างอยู่อ่ะ
อันนี้แคฝรั่ง
อร่อยอร่อย
แต่เนี้ยห่วงใย อยู่กล้องไม่ถ่ายเหมือนกูเล่นมุกอะ
เอาไป
จะบอกว่ามันแก่นะที่เดินฉีดลงมาน่ะ
บางทีมุกเสียวๆก็ไม่อยากถ่ายแล้ว อันนี้จะลงแบบดิบๆแบบไม่ตัดต่อเลยนะเพราะขี้เกียจ
ไม่ได้ไม่ได้ เยอะไหมพอยัง
มันได้นิดเดียว
นิดเดียวเองพอแกะออกมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บ ถ้ามันมีกิ่งสอยไม้สอยนะมันจะแบบ
มาเปลี่ยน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 
เปลี่ยนคนขึ้น
โอเคโอเคมา
ไม้อย่าเพิ่งโยนลงมานะมันถูกหัวหนูนั่นน่ะ
ลงมาลงมาเปลี่ยนคนขึ้น เดี๋ยวจะลงมาได้ไหมเนี่ยอ๋อ
ลงดีๆเถอะ คุณพี่
ขอให้กินแข็งแรง น้ำหนักมันเยอะไง
รองเท้ามันลื่นนะ
อึบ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  ความจริงโดดลงมาก็ได้แล้ว
เรา save คอ
หนึ่งสอง
โอ้โหอันนี้ลิงของแท้
ดิวกิ้งข้างบนมันปอดนะระวังนะเว้ย
เห็นละ แค่มันก็พอมันเก็บได้อยู่นะต้นอื่นอ่ะ ต้นนี้มันเล็ก มีนิดเดียว พี่มิ้น อย่าหายเหมือนพี่นี่นะ พี่ หายเหมือนพี่ไก่หายที่ครึ่งวัน นึกว่าหลงป่า
หายยาวเลย
ระวังหัว
เอ้ย มันก็
พี่เหยียบ
ขอโทษครับ
กิ่งมันเล็กไง
ว้าว น้ำ
น้ำนี่ก็เกาะ
เราไม่ค่อยงกนะ แต่ระวังนะ เอาที่กิ่งใหญ่เลย
พุ่งเลยเร็ว
โอ้ย
อันนี้ทีมงานเรา
ต้องถ่ายกูนะ ออกเฟรมมึงนะ
เนี่ยเขาจะเห็นหน้า
อันนี้
เอาถ่ายเอามือ
นี่นี่นี่เต็มเลย
อ่ะ
นี่เลยสวย
เต็มเลย เก็บไม่ถึง10 นาที พอละ อันนี้ใบมันทิ้งทิ้ง
เนี่ยหาวิธีนู่นอ่ะ
ฮะเอาอย่าง
อันนู้นอ่ะ
อ๋อ แคฝรั่งอะเหรอ
ไปหาที่อื่นไม่เอาตรงนี้
เออ
เดินลงไปข้างล่างนะ
มีริมทางรถไฟต้นนู้นอ่ะ
เนี่ยตัวอยู่หัวขาอะปลายเท้าอ่ะ
อะไรนะอันนั้นแค่ป่ะดิวอันนั้นแค่ป่ะ
อือฮะ
อันนี้ห่วงใหญ่
ฟู
เสียวอย่างนู้นแป๊ก
แป๊กกันเองกูแป๊กไปโลด
นู่นเราจะไปเอาอ้อมไปเอาต้นแคเรามองเห็น แต่ว่าเราเดินอ้อมตั้งแต่โบสถ์นู่นมานี่เพื่อหาทางลง นี่จะหามาดูว่าในน้ำมีอะไรให้กินบ้าง เรากำลังจะล้างผ่านประเทศเขา นี่ อันนี้เป็นลำธารที่กั้นแม่น้ำเอ้ยลำธารที่ว่ากั้นเขตระหว่างตัวทบิลิซีกับตัวอำเภออื่นๆ จังหวัดอื่นๆ ตรงมาอีก นี่ เดินมาอีก ถ้ามีหอยขมเนาะ เลาะแก่งเสียวลื่นกันนะนี่ ดอกไม้สวยนะเนี่ย พี่โชดูเอาเนาะดอกหน้าพี่มาคู่กับดอกไม้ที่ว่าไหนสวยเข้ากันไหม ดอกไม้สวยมากครับ ช่วงนี้เป็นหน้าสปริง ดอกไม้กำลังบานนี่ลำธารน้ำใส อันนี้อยู่ห่างจากแม่น้ำหลักที่ไหลผ่านเข้าทบิลิซีประมาณสัก ประมาณ10 กิโล มันจะเข้าไปตรงรุสตาวีฮะวิจัยหินละ วิจัยหินละ น่ามีปลามากเลยนะ แต่มันไม่มีอ่ะ หรือเราไม่เห็น น้ำใส ดูสิวิวรอบๆช่อสั้นมาก มันย้อนแสงภาพไม่สวยเลย มาเก็บที่ริมลำธาร เดี๋ยวผมขึ้นไปเอา เรามาเก็บเอาง่ายๆไม่ต้องปีนต้นสูงๆ เนี่ยผมชอบดอกนี้เขาเรียกดอกอะไร
อะไรแกเหรอ
ไม่แก่มากนะ โอ้ยสะดุดเลยนี่ผมชอบดอกนี้สวยมาก
ต้นนี้เอาแกเหรอ
ต้นนี้ง่ายกว่าไหม
นี่ไง
มันมีเจ้าของอยู่ต้นนั้นอะ
คืออะไร
ฮะ
ทางแตน
สเน็ก
ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างเมื่อกี้มันเลื้อยเข้าไปข้างใน
โอ้ยมันอ่อนนะ
นี่ต้นนี้ก็เหมือนกัน
เก็บแค่นี้แหละพอแล้ว
นี่ถ้าได้ดอก
อุ้ยอย่าทำแบบนั้น
ตุ่มๆอย่างเงี้ย จะน่ากิน เอาไปดองได้ไปแกงส้มได้
เอาฉันจะรอเด็ดอยู่ตรงนี้มา
ให้คนสูงๆเก็บใช่ไหม
เอา ให้กูอยู่ทำไม
อยู่ดอกไม้
กูไม่ต้องกังวลนะเว้ย
ลำธาร วันนี้เราได้สะเดาไปหนึ่งอย่าง หน่อไม้ฝรั่งได้นิดเดียวไม่พอกิน แล้วก็แค่ฝรั่ง
เฮ้ยมันสวยเลยอ่ะเอาโยนลงมา
ดอกไม้
ดูเส้นเขา
นี่พนักงานเด็ดของเราต้องใช้คนตัวสูงๆ
เฮ้ยเอางี้ตัวเอง ดึงลงมาเดี๋ยวค่อยเก็บ
มันมีต้นหนามอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ไม่ใช่
มันย้อนแสง
เนี่ยนะเธอ
แป๊บนึงจัดการให้แป๊บนึงครับ
เราก็ต้องสูงหน่อยยืนเก็บ
เออ
แป๊บนึงจัดการให้ได้ น้ำ ต้องหลบก่อนนะผมอย่าโน้มนะ
ยังมี
เอาโน้มโน้มอ่ะโน้ม
เขาจะโน้มจากปลาย
เออ จะถ่ายกูนะเว้ยดูข้ามทิ้งนะ
กูเห็นเลย
เฮ้ยต้นนั้นน่ะสวยมากเลยเฮ้ยฉัน
เออระวังหักระวังหักเอาหยิบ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 คนอื่นหยิบไม่ใช่กิ่งที่โน้มมันจะหักหลุดไง
อะไร มันจะสูญพันธุ์ ต้องรีบดู เอารีบสิมาช่วยดิ
โอ้ยจะเหยียบเลยนะข้างหลังฝั่ง
ไหน จะรู้ไหมล่ะ
เร็วนาทีทองนาทีทองนาทีทอง
ดอกหอมมาก
เด็ดเด็ดใหญ่ๆเลยมาเลยก็ได้แล้วก็เดี๋ยวมาหักเอาข้างล่างก็ได้
หักเป็นยอดๆเลย
วุบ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 วับ เมื่อกี้สะเดาเราก็แวบเดียวนะใช้เวลาไม่กี่นาที เหมือนทำเวลาเนาะ
ไปที่ไหนมันแสนเบิดอะ บ่ยังอะ อย่าให้เจอนะบอก
ว่ามันจะกินอะไร
เออน้ำ
แตกใหม่เอาปีหน้าเด้อปีนี้หมดเวลาแพร่พันธุ์แล้วตอนนี้
เดี๋ยวมันก็แตกยอด
โอ้นี่นะครับผลงานฝีมือ
เต็มเลยค่ะ
ไม่ใช่ ดูกิ่งมันดิเหลือแต่กิ่งอะแต่ดอกเต็ม
โชว์ ที่ถือให้
นี่ อยู่ที่พื้นนี่
แต่ฉันไม่เห็นหรอก
เราจะเอาต้นนี้แต่มีอุปสรรคนี่แหละมีเจ้าที่อยู่
ไปแล้ว
เปิดทางให้ลูกเก็บผักไงเด้อ
ทุกคนบอกว่า มันไปแล้วมันไปแล้วแต่คนจะเข้าไปเอาตอนนี้น่าเกลียดมาก
จะเดินเลาะไปนู่นนะ
คนบอกว่า
หรอก
เดี๋ยว
ไปแล้วอยู่ห่างมากเลย
นู่นใช่ไหม นั่นใช่ไหม
อะไร
แพงไงต้นนี้เอาไม่ได้เอาไหม
ไหน ต้นไหน
เนี่ย
โอ้ไกลๆนู้นน่ะ
ใช่ไหม
ถ้ามันกลับมาแหวงกัดอ่ะ
โอ้มันก็ไกล
ฮะแกงก่อน
ถ้ามันแหวงกลับมากัดเรา
มันไปแล้ว
อันน่ะคือเหมือน
น่าเครียดพี่โชคอย่าทำน่าเครียด
โอ้ที่รองเท้าหน่อย
เดียวกัน พี่เมน
ฮะ
นู่นน่ะดอกเยอะๆน่าจะใช่
ก็ถึงว่าไง
นู่นน่ะ
ไม่งั้นเราอ้อมไปเอาไอ้พวกข้างหลังนี่ไม่ดีกว่าเหรอ
มือไม่ใช่จอบมากตรงนี้ก็เอาเลย
เอางี้เราอ้อมกลับขึ้นไปข้างบนพอมันไปอยู่ข้างบนแล้ว นึกออกไหม
มันอยู่ข้างบนแล้วเราอยู่ข้างล่างนี่แหละ
ไม่ใช่มันหนีไปแล้วแหละ
เมื่อกี้ไม่เห็นนะเห็นอันนี้ถอยก็ถอยด้วย
ผมบอกตั้งแต่ทีแรกว่าต้นนี้มีเจ้าของ
แล้วเธอเห็นอยู่ตรงไหน
ตรงนั้นแหละ
ทำไมมันไม่หนีวะ
มันไปแล้ว
ไปโทนไปแล้ว
เพราะว่า
ฮะ
ถ้ามันยอมกลับมา วางยังไง
ทฤษฎีเยอะมาก
แต่ว่าต้นนี้ มันอ่อนมาก พี่จะไม่พลาด ช่วยไหม กองลงมา
ช่วยไหมแต่ทำไมเราไม่ค่อยเข้ากันเลยล่ะ
เอาเร็ว นิดนึง
อึ๊บอึ๊บ
เย้
เร็ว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  เราจะใช้เวลากันเร็วมากครับ
โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโชว์นะ มีหนามนะไม่ใช่ แต่ว่าตัวนี้อ่อนหมดเลยอ่ะดิว เอามาให้พี่ก่อน
เอาหาที่นั่งแถวไหนดีแถวนี้ดีกว่า
ไม่ พี่จะถือกลับแบบนี้หรือเปล่าวะ
มันเต็มเนาะ แล้วเขาจะงงไหมว่า เราเก็บอะไรมานี่ครับ เยอะมาก อันนี้ ถุงนี้ ไอ้หน่อไม้ฝรั่ง แก่ๆมันยังเก็บมามันหมดช่วงเวลามันละ
เดี๋ยวนะโชว์อย่าเพิ่งนะโชว์
แล้วก็ นี่สะเดา นู่นแค ยังลุมกันอยู่ ถ้าจะหิ้วไปเด็ดกิ่งใหญ่ๆเลยไม่ดีกว่าเหรอมันจะได้หิ้วง่ายๆ หมดเกลี้ยง
เที่ยง
แรกเราก็แบกกลับแล้วฮะ นี่ที่ผมอีกนะครับ แต่ที่ผมจะแบกสะพาย นี่ถือกล้องให้หน่อยถ่ายให้ดูหน่อยว่ามีข้างหลังอีก
มา
นะ ที่ผม
มีอีก มีข้างหลังอีก
กระเป๋าที่เตรียมมาไม่พอ
สองกระเป๋าไม่พอต้องมีเสื้อกัน
อยู่ประเทศนี้ไม่ต้องไอ้นี่ ไม่ต้องซื้อผัก ซื้อแต่เนื้อกินพอ ไปตอนนี้เราก็กลับกันแล้ว ไม่มีที่ใส่แล้ว ก็ต้องกลับแล้วแหละ